สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตัวร้ายที่น่าสนใจที่สุดใน Marvel Multiverse Saga หรือว่า Marvel Phase 4 Phase 5 Phase 6 กันดีกว่านะครับ คือน่าสนใจที่สุดไม่ใช่แค่แบบว่าในเฟสใดเฟสหนึ่งเลย แต่เป็นทั้ง saga เลยนะครับ เพราะแน่นอนอยู่แล้วตัวละครนี้คือตัวร้ายหลักที่ถูกปูทางมาปรากฏตัวครั้งแรกมาในซีรีส์โลกินะครับผมในฐานะของ He Who Remains นะครับแต่ในหนัง Ant-Man Quantumania นี้เนี่ยเราจะได้เจอตัวของเขาในอีกรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือตัวของ Kang the Conqueror หรือว่าแคงผู้พิชิตนั่นเองนะครับผมชายผู้พิชิตกาลเวลานะครับเฮ้ยแล้วตรงนี้มันน่าสนใจอะไรนะบอกกันเลยว่าวันนี้เองเนี่ยเราจะย้อนกลับไปพูดกันถึง Ironman นะครับ Ironman เองเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือได้ว่าเป็นตัวหลักที่สุดของ Saga Infinity Saga เนาะก็คือ Marvel Phase 1 2 3เนี่ยนะครับเป็นฮีโร่ตัวที่แบบชูโรงเลยเป็น The แบกแห่ง MCU เลยนะครับแล้วทีนี้เองอ่ะมันเป็นความ contrast กันมากๆ เพราะว่า Ironman เนี่ยเป็นเหมือนฮีโร่ตัวดีตัวแบกของแบบ 1 2 3 ถูกปะแต่ 4 5 6 เนี่ยมีแคงมาเป็นตัวร้ายหลักนะครับ และความที่มันแบบ contrast กันนะก็คือ 2 คนนี้เหมือนกันมากๆนะครับผมระหว่าง Ironman กับ Kang the Conqueror นะครับเฮ้ยเป็นบุรุษในชุดเกราะกันทั้งคู่เลยเนาะยิ่งดูจากตัวอย่างใหม่เนี่ยในตอนท้ายตอนที่แคงออกมาปล่อยพลังอ่ะชุดอะไรต่างๆเนี่ยเฮ้ยมันเหมือน Ironman สีม่วงเลยถูกไหมแล้วมันแบบมีอะไรเหมือนกันบ้างในวันนี้แหละเราจะมาพูดถึงความเหมือนกันนะครับผมระหว่างตัวของแคงแล้วก็ตัวของ Iron Man นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยเราจะมาพูดกันด้วยว่าแล้วใครเนี่ยแข็งแกร่งกว่ากันนะครับเริ่มกันที่ความเหมือนก่อนเลยแล้วกัน2ตัวนี้เหมือนยังไงนะครับจริงๆแล้ว2ตัวนี้แทบจะเป็นคนคนเดียวกันเลยก็ว่าได้เฮ้ยแล้วคนคนเดียวนี้มันหมายถึงอะไรนะครับมันดูแบบมันไม่เห็นเหมือนกันเลยนี่ว่าดูยังไงก็ไม่ใช่คนเดียวกันคือคนเดียวกันในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็นบุคคลคนเดียวกันเลยแต่ที่ผมจะหมายถึงอ่ะมันคือเป็นคนที่มีชุดความสามารถเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับตัวของเขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะทั้งคู่นะครับผมถูกไหมเป็นคนที่ฉลาดมากๆทั้งคู่แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในการที่จะสร้างอุปกรณ์สร้างอะไรต่างๆเป็นอาวุธเป็นยุทโธปกรณ์ของตัวเองทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังพิเศษขึ้นมานะครับตัวของทั้งสองคนนี้เนี่ยเอาจริงๆ Iron Man เนี่ยเริ่มต้นมาก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับตัวของ Variant Kang the Conqueror คนนี้เนี่ยไม่ได้เทียบถึง Kang เวอร์ชันอื่นนะก็น่าจะมีความคล้ายคลึงกันว่าเป็นชายที่มีความทะเยอทะยานแล้วก็อาจจะมีความเห็นแก่ตัวเพราะว่า Iron Man ในตอนแรกเนี่ยโทนี่ สตาร์กในตอนแรกก่อนที่จะเจอเหตุการณ์เปลี่ยนชีวิตที่ถูก Ten Rings เนี่ยจับไปนะครับเขาก็เป็นคนที่หวังกำไรถูกไหมอยากได้แต่กำไรเข้าตัวเองตัวของแคงในเวอร์ชันแคงผู้พิชิตเองอ่ะก็อยากจะยึดครอง multiverse ให้เป็นของตัวเองมันก็คือโอเคมีความแบบเป็นอีโก้ของตัวเองที่เหมือนกันละแล้วก็มีความฉลาดล้ำเนี่ยที่เหมือนกันด้วย สิ่งที่ต่างกันของ2คนนี้เนี่ยนะครับคือช่วงเวลาที่2คนนี้เกิดต่างหากตัวของ Ironman เกิดในยุคปัจจุบันทำให้เทคโนโลยีเขาเนี่ยอาจจะจำกัดกว่าส่วน Kang เนี่ยเกิดในยุคอนาคตในศตวรรษที่31นะครับทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวล้ำยิ่งกว่ากันเยอะเลยนะครับทำให้สิ่งที่ทั้ง2คนนี้โตขึ้นมามันแตกต่างกันออกไปแต่โดยพื้นฐานของบุคคลเนี่ยคิดว่า2คนนี้มีความเหมือนกันมากๆและ Marvel ก็จงใจทำให้สิ่งนี้มันเป็นความ contrast กันระหว่างตัวดีที่เป็น The แบกของเฟส1 2 3เลยเนี่ยกับ The แบกของเฟส4 5 6ที่เปลี่ยนจากตัวดีเป็นตัวร้ายพอมีคนมาสังเกตเรื่องนี้มันก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาในทันทีเลยนะครับและทีเนี้ยถ้าจะพูดว่าใครเก่งกว่ากันเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันก็คงถูกบอกใบ้มาใน condition ที่พูดมาแล้วเนาะเพราะว่าทั้งสองคนนี้มีอุปลักษณ์นิสัยแล้วก็รวมไปถึงความฉลาดเนี่ยที่คล้ายคลึงกันมากๆนะครับสิ่งที่จะตัดสินได้เนี่ยนะครับผมคือความโหดของอาวุธของพวกเขาถูกไหมแล้วทีนี้เองอ่ะ Ironman เกิดมาในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับทำให้อาวุธเนี่ยมันถูกจำกัดอยู่นะแบบในยุคแรกๆเนี่ยในหนัง Ironman แรกๆอ่ะเห็นได้เลยว่าชุด Ironman มันก็ยังไม่ได้ล้ำเท่าปัจจุบันเนาะแต่หลังจากที่ได้ nanotech มาจากวากันดาเนี่ยก็ยิ่งดูล้ำขึ้นไปเลยซึ่งเรารู้ได้ยังไงว่า Ironman เนี่ยได้ nanotech มาจากวากันดานะครับมันถูกระบุเอาไว้ในหนังสือ Wakanda Files ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับจักรวาล MCU แล้วก็จะเป็นข้อมูลของวากันดาที่แบบวากันดาไปทำอะไรต่อโลกใบนี้เป็นเหมือนอารมณ์แบบหนังสือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ MCU อย่างเงี้ยก็ได้มีการบอกว่า nanotech เนี่ยตัวของ Iron Man นะได้มาจากวากันดานะครับก็ทำให้เทคโนโลยีของชุด Iron Man เนี่ยค่อนข้างจะจำกัดมากๆเลยถ้าเทียบกับชุดของ Kang ที่ทำมาในแบบศตวรรษที่31อ่ะโอ้โหช่วงเวลาห่างกันโคตรนานนะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับผมที่ Kang เนี่ยจะดูมีความแข็งแกร่งได้มากกว่าผ่านเทคโนโลยีที่ดีกว่าแต่ถ้าทั้งสองคนนี้ถูกจับมาอยู่ในแบบ environment เดียวกันนะแบบเกิดมาในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยอันนี้อาจจะสูสีหรือว่าอาจจะหาข้อสรุปได้ยากเลยต้องมาดูแล้วว่าคนเขียนเนี่ยอยากให้ใครเก่งกว่ากันแต่ถ้าดูตามแบบ condition พื้นฐานเนี่ยนะครับผมโอเคทั้งสองคนนี้มีนิสัยคล้ายคลึงกันแล้วก็มีสติปัญญาที่เป็นอัจฉริยะเหมือนกันแต่สิ่งที่แตกต่างคือช่วงเวลาทำให้ตัวของ Kang เนี่ยดูจะได้เปรียบในข้อนี้ไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ถูกไหมสุดท้ายอ่ะมันก็อยู่ที่คนแต่งนั่นแหละถ้าคนแต่งแบบเฮ้ยอยากให้หนังเรื่องนี้เป็น Iron Man 4เอา Kang มาเป็นตัวร้ายเนี่ยมันก็คงจะไม่ยากหรอกที่จะหาทางที่ให้ตัวของ Iron Man ชนะได้หรือว่าถ้าเป็นหนังแบบ Kang Dynasty อย่างเงี้ยโอ้โห Avenger แบบภาค 5 ที่เป็น part แรกของ Avenger เรื่องใหญ่อะในตอนจบก็คงรู้อยู่แล้วว่าตัวร้ายชนะนะครับก็คงจะเป็น Kang ชนะไปแต่ถ้าดูตามเหตุผลเนี่ยสองคนที่มีอะไรเหมือนกันแต่มีคนนึงมีปัจจัยหนึ่งที่ล้ำยิ่งกว่าดียิ่งกว่ามันก็คงจะไม่แปลกที่จะมองว่า Kang ชนะนะแต่เนี้ยก็แล้วแต่คนมองนะครับผมก็ลองมาวิเคราะห์กันสนุกสนุกเฉยๆครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนกับรายการ Comic World Daily หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมลาละบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ